อืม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  เฮ้อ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  เฮ้อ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  โอ้ยโอ้โหหมดปุ๊บก็โดนตีปั๊บ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Samurai Warrior 4 DX ในเนื้อเรื่องของ โทกุกาวะ อิเอยาสึนะ part ที่1
腰は空いたの。外で蹴まりたいの。の。
この雨ではとても。しばしご辛抱。
うん。
義元様。
マロを殺すか、家康。マロに代わって天下を取ろうとな。
めっそうもない。
当主とは重き役目よ。人を欺き、滅ぼしてでも、生きて家を残さねばならぬ。そちにその覚悟があろうか。
おお、落ちたの。今落ちたの。さて、参ろうかの。うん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 。
三河の弱小大名である徳川家康は、近隣の大大名今川義元への従属を余儀なくされていた。義元が天下に号令するために上洛の軍を起こすと、家康も付き従うより術はなかった。上洛軍は順調に東海道を西進し、織田家が治める尾張に差し掛かる。織田は小勢、率いるはうつけとして知られる織田信長。今川軍の勝利は誰の目にも明らかであった。
だが、幼き頃の信長を知る家康は一人警戒していた。そして彼の予感は的中することとなる。
ด่านแรกก็เจอตัวตึงเลย
徳川の将、
ทำงานแห่งโทกุกาวะ
桶狭間の戦い。
การต่อสู้ที่โอเกฮาซามะ มี ก็เล่น
太平の世、
ตัวละคร
気づかねばならぬ。
โอ้โห เวลหนึ่งเวลหนึ่งหมดเลย งั้น ซื้อของ อัปเกรดอาวุธเหรอ มีอะไรให้อัปเกรดด้วยเหรอ จัดไป เปิดซะ พลังโจมตีพลังเคลื่อนไหว มีอาวุธขายไหม มีแต่ ของให้ใส่แล้วก็ม้า อย่าอัพเวลอ่ะ มันไม่มีเวลให้อัพ ช่วยหน่อยฮอนดะทาดาคัตสึ โอเค ของโอ้เสียงหลง แต่นี้ฮอนดะ ก็ เปลี่ยนอันนี้ เป็น XP แล้วกัน XP ไม่จำกัด เอามาสีอะไรดี พลังโจมตีสีแดงแล้วกัน จัดไป หมอกโอ้ไม่ใช่ฝน ไม่ชอบเสียงฟ้าผ่าเลยปะ มา เออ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  ยี่ฮีฮีฮี ยี่ เออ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  เอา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  ว้า เอ เออเออเออ เอามา คุ้มกันได้เลย คุ้มกันคนส่งสเปียง เออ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 เอา มาเด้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  จุดพลุกันหน่อยเว้ยสุดยอด เราไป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  เออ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  อย่าไปยุ่งกับเขา ฮอนดะ ตรงนั้นว่างเนอะไม่มีอะไรทำเหรอเอามันก็อยู่ตรงนั้นไปละเฮ้ย เดี๋ยวมันก็มีอะไรทำเองอยู่คนละฝั่งนะ เผื่อมี quest ตรงนู้น จะได้ไม่ต้อง มาวุ่นวายตรงนี้ อย่า มันเดินผ่านเราไปเฉยเลย เฮ้ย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  ไม่โดนเลยแหละ โอ้โหปืน เอาเออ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  เอา เออ อย่าไปยุ่งกับคนขนเสบียง เออเออ ยิง เหลืออีกตัวเออเออ เออเรียบร้อยเราไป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  อย่าขวาง เออเราไปเราไปเราไป เอ้ย นี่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  หมดหรือยังคน คุ้มกันตรงนี้หมดหรืออย่าเอาวันนี้พวกเรา มาแล้วเข้า
三河武士の面目役所にござる。
เออเออเออ อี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 เออ โอเค ยังอยู่อีกสองตัว นี่ วิ่งเข้าไปเร็วหน่อยแด้ เออ เอา เอาละ
大任を無事に果たした。
เออ
義元様も喜んで。
วางจัดเราไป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 อย่า นี่นี่ โอเค เวทเจอแล้ว
織田の憲兵、うつけ殿の悪あがきかの。小兵衛
เอาโทระไปแล้ว
ちりつぶしておくの。
เปิดก่อนเอา กำลังจะเปิดก่อนได้เปรียบ
周囲を警戒せよ。
นักรบที่แข็งแกร่งที่สุด มาแล้วจ้า เร็วหนึ่งก็เนี่ยตีทีครึ่งหลอด โอ้ย ล่า ฮือ โอ้ย เอา เออเออเออ เย่
戦離れば挨拶無用。
โอเค ไหนอีกหนึ่งตัว นี่ มา เออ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  เออเออเออ ยิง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  มันใส่กระสุนได้ยังไงวะ เอา กระสุนอันเบลออันไม้เท้าไม้ด้ามถืออันกระจิตหนึ่ง <laughs> เสร็จ หมดเกลี้ยง ยาก โอเคมีใครมาหืออีกไหม อันนี้พวกเรา
あっぱれじゃの。よくやってくれたの。
บาลายเบือ
褒めて使わすの。
โอเค อุ้ย <laughs> เพียบเลย สบายใจได้แป๊บเดียวเอง เปิดประตู มาช่วย เออ โถ่เอ้ย เยอะจัดกองทัพโอดะ
家康殿はいつこかの。はよマロを助けてほしいな。
กำลังไป เออเออเออ เออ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  ต้องใช้เยยสึด้วย ได้เลยเราไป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  มาแล้วจ้า หนีไปเออเออเออ ได้เวลาใช้ เอาเป็นไรอะ What
知るがよい、主なき家の脆さを。
โถร่างทรงมาเข้าอะไรตอนนี้วะ อ๋อ เออ ออกมาเฮ้ย เอา เออ เอา นี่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  นี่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  เออ มันอยู่ปลายแล้วเกิน เออได้แล้ว หือเหรอจะหือเหรอเอาได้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 ได้ได้ อี อีกไหม ไหน quest อะไร เอายกให้ ตูม สุดยอด เยี่ย เราไปอันนี้พวกเรา เออ อ๋อมีคนเกิดมา เคนไม่ใช่มัสซิน มาชื่ออะไรนะเคนชิน เออ มาเอดะเคจิเคนชินไหนเรา มาเอดะเคจิ เอาอะไรเรา จุดพลุ จัดการได้ดี เอา ชายพเนจร อย่าหือเด เออ โอเคมาไปกี่ตัวก็มาเลย เออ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  เย่เย่เย่อย่า ไอ แรงมาก เอาเป็นไรตายเว้ย นี่ อะไร ทางนี้ โอ้ยไม่เอาแล้วที่นี่ เอา quest อยู่นู่น มาเร็ว ช่วยกันหน่อย โอ้ยโอ้ย เอาเด้โอ้ย อี เอา จบตูม กำลังไปอยู่นี่ไง เวทเยอะแยะเต็มไปหมด เคลียร์ตรงนี้ก่อน ตูมตูมตูมโตไปไหนแล้วเฮ้ย ทิ้งกันเฉยเลย ดูมัน เอา ทิ้งเหรอทิ้งกันเหรอ โอเค เคลียร์จุดนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนเดินบนไงไม่รู้ อ๋อนั่นไง quest fail เลยเป็นไงล่ะ เฮ้ย วิ่งจำอ้าว เออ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 อ่ะ เอา เออเออเออเอามาดิ เออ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  เอา หายไปตา โอเค เฮ้ย มาแล้วจ้า ไมดะเคจิ ไมดะโทชิเอะ เฮ้อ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  เฮ้อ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  โอ้ยโอ้โหหมดปุ๊บก็โดนตีปั๊บ
我に挑むとは
ชิบะตะก็มา เออ เออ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  นี่ เออ อย่า ไอ้ อันนั้นมันอะไร
承った。我に挑む
ไปคุ้มกันตรงนู้นไป
勇敢な
โอเค ไปไหนแล้ว อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ อืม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  อีอีอี yeah เออ มาจริงๆด้วยไปแล้ว
受けたまわ。
เออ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  เอา กันเก่งกันเก่งจัด กันเก่ง
くれぐれも油断なさらぬよう。まだ戦意のある敵も
เก่งนักใช่ไหม ฮ่า
着実に参ろう。
เดี๋ยวลืมเก็บกล่องโอเคเดี๋ยวมันไม่เก็บ
我に挑むとは勇敢な将だった。
มา ควบไป วิ่งกันอ้าวเลยนะ แหมรอด้วย
もはや今川への義理立ては十分。
รอไป
急ぎ本国に戻られるべきかと。
รอไป โอเค
わしは
ใครจะผ่านไปไม่ได้ทั้งนั้น
ねばならぬと。
เออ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  เออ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 ไปไหนแล้วอ่ะ
のだ。
นี่ เออ
今川の一生に慰
เออเออเออเอาหมดแล้ว
変わり続けられぬのだと。
อีอีอี ยิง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 
お進めん。
เอา ยังไม่ตาย
信
เพียบยังมากันอีกเพียบ เยอะจัด สมแล้ว ฮิเดโยชิก็มา นี่มันแหล่งรวมคนในตำนาน อี ยี่ ตีเข้าไป ฟาดเข้าไป เอามันหายไปไหนเอาอยู่นี่
混乱の中、必死に城を守っておられる。
เอาไว้
捨てることはできぬ。
ทำไมไม่ตาย โอเค ออกมาแล้วฮิเดโยชิ ไป เข้ามาเลยฮิเดโยชิ เคลียร์เลยดีไหมดีมา เอา เป็นบอสมีทหารคุ้มกันแค่นี้เองเหรอ บอสอะไรยังไม่จบเลย ออกมาโนบุนากะ อ๋อไปแล้วอ่ะ เมื่อกี้โนบุนากะมันอยู่ในนี้นี่
徳川家康、参る。
เย่ อย่างน้อยก็ชนะ เวลไปอันหนึ่ง เวล26เวล10อาวุธเพียบ ไม่ใหม่ไม่มีหมายเลย อ๋อท่านโนบุนากะ ต้นไม้ที่ถูกเผา
家康、
อิเอยาสึ
久しいな。
ช่างยาวนานนัก เอาลืมกด
織田の人質となって以来でございますか。
ตั้งแต่ที่ข้าได้เป็นตัวประกันของโอดะ
ですが、
ตอนนั้นข้า
今は旧交を温める時では
แทบไม่มีเวลามาทำความรู้จักกับใครเลย
ござらぬ。恩義がため
มาเพื่อแก้แค้นให้โยชิโมโตะงั้นเหรอ
義元の敵を討つか。
เพื่อความยุติธรรมงั้นเหรอ
変わらぬな、家康。
เจ้าไม่เปลี่ยนไปเลยนะ
無価値。
ไร้สาระ
うぬの宿り木は燃え尽きた。
ต้นไม้ที่เจ้าพักพิงถูกเผาเป็นเถ้าไปแล้ว
さて、どうする？
เจ้าจะเอายังไงต่อล่ะหืม <laughs>
動けなんだ。
ข้าขยับตัวไม่ได้เลย
信長殿の視線が、
สายตาของท่านโนบุนากะ
言葉が
และคำพูดของเขา
我が身に突き刺さって、
ทำให้ข้าได้แต่ยืนตัวแข็ง
宿り木は燃えた。
เขาพูดถูก
我らは、
ข้าสูญเสียตำแหน่งบนแผ่นดินนี้ไปแล้ว
徳川は、これからどうなってしまうのか。
โทกุกาวะ จะเป็นยังไงต่อไป
我らは常と変わらず、
เหมือนที่เราเคยทำอยู่เสมอ
ただ殿にお仕えするのみ。
เราเพียงรับใช้ท่านนายท่าน
半蔵忠勝。
ฮันโซ ทาดาคัตสึ
殿、氏真殿は義元殿の器に遠く及ばず、
นายท่าน ท่านอุจิซาเนะไม่ใช่คนแบบ
今川家は衰退の一途をたどりましょう。
ท่านโยชิโมโตะ อิมากาวะคงจะเสื่อมถอยลงไปมาก
今川を捨てよと申すのか。
เจ้าจะบอกให้ข้าละทิ้งพวกเขางั้นเหรอ
できぬ。
หันหลังให้กับนายของตัวเอง
主権を裏切ることなど。
ข้าจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
甘い。
อ่อนหัด
それでこそ殿。
ความเมตตาของเขาคือคุณธรรมแต่ถึงอย่างนั้น
だが、これからは厳しき道を歩んでもらわねばならん。
เขาคงจะกลายเป็นคนที่โหดเหี้ยมมากขึ้นนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ยังไม่จบ เส้นทางแห่งความอยู่รอด
人畜無害な氏真様じゃ
ท่านอุจิซาเนะอ่อนแอเกินไปที่จะปกครอง
遠州は収まらない。私たち井伊家も戦乱に巻き込まれちゃう。
ซุ นชูได้ตระกูลอี จะถูกกลืนกินด้วยความสับสนวุ่นวาย
と言って逆らっては弱小井伊家は潰されちゃう。
แต่ถ้าเราต่อต้าน เราก็จะพ่ายแพ้
八方塞がり。
ไม่มีทางออกเลยเหรอ โอ้ยโอ้ย
胃が痛い。
ปวดท้องจัง
いたたた、
ปวดท้อง
胃が痛い。
ท้องข้าปวดไปหมดแล้ว
おお、これは直虎殿。
ท่านหญิงนาโอโทระขอรับ
いや、恥ずかしい姿をお見せした。
ขออภัย ความกังวลในอนาคตของตระกูลโทกุกาวะ
徳川の行く末を案じておったら、
ดูเหมือนจะส่งผลกระทบ
胃が痛うなって。
ต่อสุขภาพของข้า
義元様という大樹が消え、
เมื่อสูญเสียท่านโยชิโมโตะไป
今川が危うい今、
อิมากาวะก็ตกอยู่ในอันตราย
進むべき道はどこにあるのか。
เรา ต้องเลือกทางใด
おや、
ทางที่ดี
直虎殿も胃に痛みを。
อย่าบอกนะว่าท่านหญิงนาโอโทระก็ปวดท้องเหมือนกัน
ならば、この薬を飲まれると良いです。
งั้น เอายานี่ไปทานสิขอรับ
すみません。
ขอบคุณมากค่ะ
ありがたくいただきます。
ขอ ขมปีเลย
なーに、そんなはずは。
คงไม่แย่ขนาดนั้นหรอก
どれどれ。
ไหนไหน
苦い。
ขมปี
まあ、
นั่นคง
良薬は口に逃がしと申すゆえ。
หมายความว่ามันคงจะได้ผลดีแล้วนะ
すみません。
ขอโทษด้วยเจ้าค่ะ
でも、だいぶ楽になりました。
ข้า ก็รู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
ありがとうございます。
ขอบคุณมากค่ะ
何の、
ไม่เลย
直虎殿も井伊家のご当主。
ท่านเป็นหัวหน้าของตระกูลอี
同じ悩みを抱えておいでか。
ท่านหญิงนาโอโทระ พวกเราคงแบกภาระเดียวกัน
お互いどんな道を歩むにせよ、
ไม่ว่าจะเลือกเส้นทางใด
家臣やその家族が幸せになる道を
ก็หวังว่าเส้นทางนั้นจะนำไปสู่คนของเราและตระกูลของเรา
歩みたいものですな。
私が悩んでいたのを見て、
เขาเห็นว่าข้ากังวลจึงเข้ามาปลอบใจข้า
励ましに来てくれたんだ。
เขาช่างเป็นคนดีและเอาใจใส่จริงๆเลย
優しい方だな。そういえば、
ทำให้ข้านึกถึงทาสึริโอ
飯尾家のお田鶴ちゃんが言ってたっけ。
เคยบอกเอาไว้ว่าอิเอสึ
東海にあって、家康さんこそ天下人の器だって。
คือผู้เดียวที่คู่ควรกับการปกครอง มาแล้ว3ตัวละคร โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย